ห้า สัญญาณอันตรายโรค Heat Stroke เสียชีวิตได้ใน สิบห้า นาทีครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งก็ได้ที่ช่วยชีวิตคนที่เป็น Heat Stroke ครับ โรค Heat Stroke เนี่ยเป็นภาวะผิดปกติของร่างกายครับ ที่ไม่สามารถขับความร้อนออกจากร่างกายได้ ทำให้อุณหภูมิร่างกายของคุณเนี่ยสูงเกิน สี่สิบ องศาครับ ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นสมอง หัวใจหรือว่าไตล้มเหลวขึ้นมาครับ ความเสี่ยงก็คือคุณทำงานหนักๆเป็นระยะเวลานานอยู่กลางแจ้งที่อากาศร้อนๆแบบนี้ครับ หรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้งครับ ก็สามารถเกิด Heat Stroke ได้นะครับ นี่คือ ห้า สัญญาณครับ ที่ถ้าเจอปุ๊บเนี่ยต้องรีบส่งโรงพยาบาลหรือรีบไปโรงพยาบาลเลยนะครับ ข้อแรกก็คือ คุณเข้าใกล้คนไข้ปุ๊บเนี่ยแล้วเอามือไปแตะนะครับ อาจจะหน้าผาก คุณจะรู้สึกได้เลยครับว่าผิวหนังเขาร้อนมากยิ่งขึ้นเนี่ยให้สงสัย Heat Stroke นะครับ หรือบางทีไม่ต้องแตะเลยครับ หน้าเขาแดงขึ้นมาผิวตัวแดงขึ้นมาเนี่ยให้รู้เลยครับว่าเฮ้ยอาจจะเป็น Heat Stroke ข้อที่สองนะครับ อาการของคนไข้ที่เจอนะครับ ก็คือระบบทางประสาทเขาจะรวนครับ เวลาคุณไปคุยกับเขาเรียกเขาเนี่ยเขาอาจจะตอบสนองได้ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ อาจจะสลึมสลือหรือว่าความรู้สึกตัวช้าลง บางคนถึงขั้นหมดสติ แบบนี้ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ข้อที่สามที่เจอได้ก็คืออาการชักนั่นเองครับ เจอคนชักอยู่กลางแดดแล้วมีตัวร้อนแบบนี้สงสัย Heat Stroke เลยนะครับ ข้อที่สี่ครับ เวลาถ้าใคร เป็น Heat Stroke เนี่ยเราไปจับชีพจรนะครับ คุณจะเจอได้ว่าชีพจรเขาสามารถเต้นเร็วกว่าคนปกติทั่วไปได้ถึง สอง เท่าครับ คนทั่วไปเนี่ยชีพจรเต้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ครั้งต่อนาทีครับ แต่คนไข้ที่เป็น Heat Stroke เนี่ยเต้นเร็วได้สูงถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งนาทีนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับ คนที่เป็น Heat Stroke เนี่ยจะหายใจตื้นและเร็วครับ ตื้นและเร็วแบบนี้สามารถเร็วได้ถึง ยี่สิบห้า ครั้งถึง สามสิบห้า ครั้งใน หนึ่ง นาทีด้วยกันครับ ถ้าคุณเจอ ห้า อาการนี้นะครับ ให้ปฏิบัติ หก ข้อนี้โดยทันทีนะครับ ข้อแรกให้โทรเรียกรถพยาบาลอย่างรวดเร็วครับ ที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ แล้วแจ้งว่าเจอผู้ป่วยที่ไหนนะครับ ข้อที่สอง รีบพาเขาเข้าที่ร่มครับ เพื่อระบายความร้อนให้เร็วที่สุดข้อที่สาม ให้ปลดกระดุมถอดเสื้อออกนะครับ ให้ร่างกายเขาระบายความร้อนได้ครับ ข้อที่สี่ ถ้ามีพัดลมหรือพัดจะยิ่งดีครับ ช่วยระบายความร้อนได้ ข้อที่ห้าครับ ถ้ามีน้ำหรือน้ำเย็นหรือว่าผ้าเย็นให้รีบเช็ดตัวชโลมตัวโดยเฉพาะตามข้อพับนะครับ ข้อที่หกครับ ถ้าเขายังพอมีสติอยู่บ้างครับ ให้รีบดื่มน้ำหรือดื่มน้ำเย็นที่มีเกลือแร่ครับ ก็จะช่วยลดอุณหภูมิร่างกายของเขาได้ครับ แชร์คลิปนี้ออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตคนเป็น Heat Stroke ก็ได้ครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor